สวัสดีครับผมอิมครับ
สวัสดีค่ะ หวานค่ะ เราสองคนเป็นที่ปรึกษาการขายจาก MG Best Auto Sales สาขาบางนาค่ะ
ครับผม
ก็หลังจากที่ MG4 Electric นะคะ เปิดตัวไปสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะมีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า ระหว่างรุ่น D กับรุ่น X อะค่ะ มันแตกต่างกันยังไง
ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปสั้นๆแบบเข้าใจง่ายและครบทุกจุดให้ฟังกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะแล้วก็มาดูในจุดแรกนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ รุ่น D เนี่ยเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ LED แบบนี้ค่ะ
ครับในส่วนของรุ่น X นะครับตัวไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED เช่นกันนะครับแต่ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Position นะครับก็จะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับ ครับจุดที่2ครับก็คือสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับลองสังเกตดูนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในส่วนของรุ่น X นะครับสปอยเลอร์จะเป็นแบบ Twin Aero Wing นะครับเพื่อเพิ่ม dynamic ให้กับตัวรถได้ดียิ่งขึ้นครับเมื่อเทียบกับรุ่น D ครับ
ส่วนจุดที่ 3 นะคะ เรามาดูภายในกันค่ะ ก็ในส่วนของรุ่น D เนี่ยเขาจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ
ครับส่วนความแตกต่างในรุ่น X นะครับสีภายในจะเป็น two-tone เทาดำครับผมส่วนวัสดุจะหุ้มเบาะหนังสังเคราะห์และผ้านะครับเหมือนกันทั้ง2รุ่นครับ
ส่วนถัดมานะคะจุดที่ 4 ค่ะ ในส่วนของรุ่น D เนี่ยเขาจะเป็นกระจกไฟฟ้า One Touch Up Down เฉพาะฝั่งคนขับแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกตัดแสงนะคะ เขาจะเป็นแบบธรรมดาอัตโนมือแบบนี้ปึ้ง
ครับในส่วนของรุ่น X นะครับจะเป็นกระจกไฟฟ้าแบบ One Touch Up Down นะครับมีให้ทั้ง4บานเลยครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงแบบอัตโนมัติครับ ครับส่วนถัดมานะครับก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับรุ่น X เท่านั้นนะครับที่จะมีก็คือระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับแบบ Wireless Charger ครับผม กล้องมองภาพรอบทิศทางแบบ 3 มิติครับและสุดท้ายคือระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเติมเฉพาะรุ่น X 1. ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกเลน ELK หรือ Emergency Lane Keeping Assist 2. ระบบช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดจากมุมอับสายตา LCA BSD RCTA DOW และ RCW จุดที่ 3 ครับระบบช่วยเบรกขณะถอย RCTB หรือ Rear Cross Traffic Braking
ส่วนรุ่น D นั้นเขาจะมีเฉพาะระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist เท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความแตกต่างของ MG4 Electric ค่ะ ก็ในส่วนของรุ่น X นะคะ จะอยู่ในราคา 969,000 บาทค่ะ รุ่น D จะอยู่ที่ราคา 869,000 บาทค่ะ
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจทดลองขับและ ซื้อรถยนต์ MG นะครับสามารถนัดหมายทดลองขับได้ที่โชว์รูม MG Best Auto Sale ทั้งหมด 10 สาขาได้เลยครับ ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเห็นหมีไหมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ